หินสุดยอดแห่งการบำบัด Altimate Master Healer Stone สวัสดีค่ะ ป้าหญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ วันนี้ป้าหญิงจะมาแนะนำหินซึ่งคนถามหากันเยอะมากเลยทีเดียว นั่นก็คือ Auralite 23 นะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่า Auralite 23 เนี่ยค่ะ มีองค์ประกอบของแร่ธาตุอยู่ 35 องค์ประกอบ แต่เราจะพบแร่ธาตุที่เห็นได้เนี่ยนะคะ 23 ชนิด นะคะ ซึ่ง 23 ชนิดเนี่ยก็ได้แก่ ไทเทไนต์ คาคอกซิไนต์ เลพิโดโครไซต์นะคะ อะชูไลต์ เฮมาไทต์ แมกเนไทต์ ไพไรต์ เกอร์ไทต์ ไพโลลูไซต์ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ จำไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแร่ธาตุ 23 ชนิดที่ อยู่ในเนื้อหิน base ของหินอันนี้ก็คืออเมทิสนะคะ เราก็เลยจะเห็นความมีสีม่วง อยู่ข้างในนะคะ และ บางแห่งเนี่ยนะคะ ก็จะมี สีแดงเยอะ มีสีแดงเยอะ เพราะว่าบางทีเขาเรียกอเมทิสหมวกแดง ก็จะมีสีแดงเยอะขึ้นมานะคะ ก็แล้วแต่ว่าแร่ธาตุอะไรจะเยอะ ไทเทเนียมเยอะก็จะมีสีแดงเยอะอะไรเหล่านี้เนาะนะคะ จริงๆหินเนี่ยถือว่าเป็นหินที่ค้นพบใหม่มาก ค้นพบเมื่อปี 2007 เองนะคะ แต่มีความเก่าแก่ ถือว่าเก่าแก่มากเลยทีเดียวนะคะ นักบำบัดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหินสุดยอดแห่งการบำบัดนะคะ คือเป็น Altimate Master Healer Stone เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมีพลังสั่นสะเทือนสูงมาก นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าพลังสั่นสะเทือนนี้เกิดจากองค์ประกอบที่ซับซ้อนของแร่ธาตุที่กำเนิดอยู่ภายในนี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ไม่มีใคร ไม่มีหินชนิดไหนที่มีแร่ธาตุกำเนิดอยู่มากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ณ ปี 2024 ก็ยังมีแร่ธาตุที่สูงที่สุดในโลกอยู่นะคะ ก็เลยได้รับการยกย่องว่าเป็นหินที่ทรงพลังที่สุดในโลกด้วย ทำหน้าที่เป็นเหมือนนักบำบัดจิตวิญญาณนะคะ สื่อสารได้กับคลื่นพลังและออร่าจักระในร่างกายของเราทุกจักระเลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยกลายเป็นการจูนคลื่นพลังงานทั้งร่างกายอะค่ะ ได้หมดเลย ทีนี้ถ้าถามว่า Auralite ดีอย่างไร คือนอกจากจะชาร์จพลังได้ทั้งร่างกายแล้ว สื่อสารกับ อารมณ์ จิตใจ สมาธิ แล้วก็จิตวิญญาณภายในของเรานะคะ รวมไปถึงสื่อสารกับ Higher Self คือตัวตนของเราที่มัน เหนือกว่านี้สูงกว่านี้อะไรเหล่านี้นะคะและรวมไปถึงสื่อสารกับคลื่นพลังงาน ที่สูงกว่าเราขึ้นไปอะค่ะนะคะในมิติที่ ของเราเนี่ยอยู่ในมิติที่3เนาะมิติที่4ที่5ที่6ที่7เนี่ยนะคะ Auralite 23 สามารถนำพาเราไปร่วมกับการนั่งสมาธิแล้วสื่อสารได้สูงสุดเลยทีเดียว ทีนี้ Auralite 23 ค่ะชื่อนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันสื่อสารกับแสงออโรราด้วยนะคะมันก็เลยได้ชื่อว่า Auralite นะคะค้นพบแห่งเดียวในโลกเลยค่ะนะคะ ที่เขาบอกว่าประมาณป่าตอนเหนือของทะเลสาบซูพีเรียนะคะรัฐออนแทรีโอประเทศแคนาดานะคะแล้วก็ จริงๆก็ยังมีอ่าวทันเดอร์เบย์ที่แคนาดานะคะก็ว่าเจอประเทศเดียวก็คือ แคนาดาเท่านั้นนะคะ อายุประมาณ 1.2 ถึง 1.5 พันล้านปี ไม่รู้เขาเรียกยังไง 1.2 ถึง 1.5 พันล้านปีนะคะ เป็นหนึ่งในแร่ธาตุที่ได้ชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกเป็นผลมาจากการที่ อุกกาบาตชนกันซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นคริสตัล ใหม่ล่าสุดแห่งศตวรรษที่ 21 นะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยใช่ไหมนะคะ ใครก็ตามได้เป็นเจ้าของ Auralite 23 เขาบอกใส่เส้นเดียวแล้วจบอะค่ะแต่จริงๆแล้วเราก็คงอยากจะได้สีนั้นสีนี้สีนู้นนะคะแต่ไม่มีอะไรที่ทรงพลังมากเท่า Auralite มีการทำปลอมเยอะเนื่องจากว่าตลาดต้องการเยอะแล้วก็มีแห่งเดียวในโลกก็คือ แคนาดานะคะแต่ว่า บอกไม่ถูกว่าแล้วเราจะดูยังไงเพราะมันก็จะดูยากเหมือนกันว่าปลอม แท้ปลอมดูอย่างไรแต่จะบอกให้ว่า ถ้าเห็นสีชัดมากๆเลย สมมุติว่า เม็ดหนึ่งเป็นแร่หนึ่งเม็ดหนึ่งเป็นแร่หนึ่งอันนั้นไม่ใช่แล้วล่ะนะคะเพราะว่าในหนึ่งก้อนในหนึ่งเม็ดนะคะในหนึ่งก้อนใหญ่ๆอ่ะ มันรวมแร่ธาตุ23ชนิดเวลาเขาเจียมาก็เลยจะต้อง ปะปนแร่ธาตุมันจะไม่มีเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวอย่างเงี้ยนะคะถ้าเห็นแบบเดี่ยวชัดเกินอันนี้เป็นคอกซิไนท์อันนี้เป็นเลพิโดโคไซต์เป็นเม็ดเม็ดไม่ใช่นะคะ และก็สีเนี่ย ก็จะต้องเป็นสีแบบ อะไรวะ บอกไม่ถูกว่าสีอะไรกันแน่นะคะ คือต้องบอกว่าที่ร้าน Stone Believer เนี่ยนะคะ เรามี Auralite 23 เนี่ยเข้ามาหลายล็อตมากเลยทีเดียวนะคะ ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีแรกๆเนี่ยสวยมาก ตอนนี้ก็ต้องถือว่าก็ยังสวยอยู่ แต่ว่าเป็นแร่ที่หายากมากๆเลยทีเดียว แล้วถ้ายิ่งเม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะคะ confirm ว่าหาได้ที่ Stone Believer ของป้าหญิงเท่านั้นค่ะ อยากปรึกษาเรื่องหินก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ